Do you feel the vibe?
สวัสดีครับวันนี้จะมาแจกดาบเทพนะครับ ให้ไปดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปผมนะครับ แนะออนของมันนะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็เอาลิงก์นี้นะครับ นี่ครับลิงก์นี้ใช่ไหมครับ นี่ครับลิงก์นี้ครับ ปรับเลยครับแตะไฟล์มันครับ พอแตะไฟล์เสร็จก็ได้สีไฟล์นี้ใช่ไหมครับ ให้กดไฟล์ที่1ครับเนี่ย BV นะครับ กดค้างไปเลยครับ กดคัด กดกรรไกรครับ ตรงนี้ครับ อันไหนครับ หาว่าเกมครับนี่ครับ กดนี่ครับ กดนี่ครับ BE ครับอะไรเนี่ย กดวางไปเลยครับผมวางไปแล้วนะครับ ต่อไปก็เหลืออีกไฟล์หนึ่งครับ ง่ายนิดเดียวเองครับ นะ พอไฟล์ที่2นะครับ เนี่ยนะ RV ครับ RV 18เนี่ยครับ กดทำเหมือนเดิมเลยครับคัดมันครับ ทำเหมือนเดิมเลยครับ ไปที่เกมเหมือนเดิมครับ กดได้เหมือนกัน แล้วก็อันนี้ครับกดตรงนี้ครับ RES นี่ครับกดเลยครับก็วางไปนะครับผมวางไปแล้วนะ วางกดตรงนี้นะครับเนี่ยสีเขียวๆด้านล่างนี้นะครับ ไปดูในเกมก่อนนะครับ พอเข้าในเกมแล้วกดตั้งค่าในคลาสเลยครับ กดอันนี้ครับโปรอะไรเนี่ย ก็ให้ปรับให้มันเยอะแบบนี้นะครับ ให้เราปรับตรงนี้ไปเป็นอันด้านบนนะครับ ตั้งค่าในเกมเสร็จแล้วต้องไปค่ะ ตั้งค่าเกมเสร็จแล้วเข้าไปโหมดนี้ครับอันบนสุดนะ ก็สร้างแมป แบบนึง ไม่เกี่ยวนะครับ ที่สำคัญต้องเปิดอันนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้ไม่ต้องปรับเหมือนผมก็ได้นะครับ เนี่ยอันนี้ ต่อไปก็อันนี้ครับ กด2ไฟล์นี้ละครับ นี่ครับกดอันแรกก่อน ก็เอา นี่ครับหมอนดาบก็เป็นอย่างนี้นะครับ นี่พอเข้ามาแล้วนะครับ อันล่างก็เหมือนกันทำเหมือนกันนะครับ อันล่าง กดด้านบนครับ นี่ครับ นั่นมาแล้วอันนี้เหมือนกันครับ แล้วก็สร้างเกมเลยครับ พอเข้าเกมมาแล้วครับ ก็ พิมพ์คำสั่งนะครับ นี่ครับตามนี้เลยครับคำสั่ง ทับ function เว้นวรรคนะครับ แล้วก็ swords ครับ ก็กดไปเลยครับ ปั๊บ ดาบจะเข้ามาแล้วครับ นี่ก็มีหลายดาบนะครับ นี่ครับ ดาบ สุดยอดเลยครับ ดาบนี้ครับ แต่ละอันนี้สุดยอดเลยนะครับ ผมจะยกตัวอย่างเช่นดาบนี้ครับ นี่ นี่ครับ คนที่อยู่รอบๆเราจะโดนไฟฟ้าหมดนะครับ นี่ดูครับดูครับ จ้า สุดมากครับใจดาบนี้ นี่ครับตูม แตกครับแตกแน่ครับคนเผาอย่างนี้ หมูก็โดนครับตูม โคตรสุดยอดใช่ไหมครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ